สวัสดีเพื่อนๆที่กดติดตามทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะครับ ประกอบใหม่ทั้งคันแล้วนะครับ เป็นสายต่ำนะครับ สายหมอบนะครับ ที่เป็นทรงยอดนิยมของร้านพจน์มอเตอร์ช็อปเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดสำหรับคันนี้กันนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับผมนะมาด้วยนะครับลูกค้าต้องการเป็นดุมนะครับผมนะล้อขอบ สิบแปด นะครับ ลายฟันเลื้อยอย่างนี้เลยนะครับผมมาด้วยท่อไมโครโฟนนะครับ แผ่นคาร์ดเนี่ยโชว์เนื้องานข้างในเลยนะครับ แบบใสนะครับผมท่อไมโครโฟนนะครับนะขอบล้อนะครับ powder coat ดำนะครับผมเครื่องยิงทรายให้ใสปิ้งเลยนะครับนะอยากให้เห็นใกล้ๆจริงๆครับว่ามีความสวยมากแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมนะเครื่องโครงนะครับผม powder coat นะครับผมนะส่วนตัวชุดบนนะครับก็ยิงทรายนะครับผมฝาครอบแผ่นคลัตช์ก็ powder coat นะครับผมใสปิ้งเลยเพื่อนๆทุกคนมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมเป็นไมเล็กนะครับนะไฟเลี้ยวก็เล็กนะครับมาด้วยสีดำนะครับนะเส้นทองนะครับลายนะครับด้านในก็เป็นสีขาวนะครับมาพร้อมกับโลโก้ยามาฮ่าสีทองสวยๆเลยนะครับแฮนด์ active นะครับผมนะใสวิ้งสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นทรงยอดนิยมสำหรับทางร้านเลยนะครับมาพร้อมเบาะแต่งนะครับลวดลายเดินได้สีขาวสวยๆนะครับผมไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับนะบางคนหน้าหลังก็ powder coat ดำนะครับนะให้ดูสีนะครับนี่เป็นสีทำใหม่นะครับที่ลูกค้าต้องการเป็นสีนี้นะครับนะทำตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนใครที่สนใจนะครับอยากที่จะได้รถสวยๆนะครับเป็นสัมปทานมิตรแท้เท่านั้นนะครับนะที่นี่พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับระบบไฟทุกอย่างนะครับนะเดินให้ติดหมดนะครับขอเพียงแค่ใจเย็นๆนะครับทำเสร็จปุ๊บให้ช่างเนี่ยนะครับได้ดำเนินการนะครับตรวจสอบขับวนไปวนมาเพื่อเช็คดูความชัวร์นะครับเดินระบบไฟอะไรต่างๆขอให้ได้ความชัวร์ก่อนนะครับและเช็คความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนี่ให้ชัวร์นะครับก่อนที่จะมารับไปนะครับจะได้สมบูรณ์จะได้ไม่เสียเวลานะครับส่งกลับไปกลับมาแก้ไขนะครับนะทางที่ดีเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งรีบนะครับนะให้เวลาช่างได้ตรวจสอบจะดีที่สุดนะครับก่อนทิ้งท้ายนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับคอมเมนต์พูดคุยสื่อสารส่งกำลังใจให้กันนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับใครที่สนใจก็ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทิ้งนะข้อมูลไว้ให้นะครับให้ติดต่อสอบถามพูดคุยกับช่างได้โดยตรงนะครับนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะเดี๋ยวมีคลิปดีๆอะไรมานำเสนออีกครับผม